น้ำตาลกลูโคสฉีดนะครับทำให้เขียวจริงไหม น้ำตาลกลูโคสผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าอันไหนๆคุยเรื่องน้ำตาลให้ฟังแล้วกันมีใครสนใจเรื่องน้ำตาลทางด่วนไหมครับ เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ น้ำตาลทางด่วนเนี่ย มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เราเอามาใช้ในทางการเกษตรเนี่ย เดี๋ยวตอบครับว่าน้ำตาลทำให้ใบเขียวจริงไหม มันทำให้ใบเขียวจริงครับอันนี้ต้องบอกว่ามันจริงแต่ว่ามันเขียวด้วยองค์ประกอบอื่นด้วยนะคือไม่ใช่ว่าบอกพอใบเขียวชนน้ำตาลไม่ใช่นะครับคือน้ำตาลเนี่ยมันเป็นตัวพาธาตุอาหารเคลื่อนที่ นะครับไปเพราะนั้นเนี่ยเขาเลยให้ใช้น้ำตาลทางด่วนในสภาวะที่ฟื้นฟูต้นพืชนะครับเช่นยกตัวอย่างข้าวโดนน้ำท่วมแล้วมันยังไม่ตายนะคือแบบไม่ได้ท่วมขังนะมันท่วมแล้วก็หายไปเนี่ย การใช้น้ำตาลทางด่วนในการไปช่วยทำให้ข้าวฟื้นตัวเร็วเนี่ย มันช่วยได้จริงๆนะครับแต่น้ำตาลทางด่วนเนี่ยมันจะมีหลายประเภทนะคือมันจะมีความเข้าใจผิดๆว่าจะกลัวการใช้น้ำตาลทางด่วนมากมีหลายคนมากนะครับอันไหนๆพูดแล้วขอพูดหน่อยนะครับน้ำตาลทางด่วนเนี่ยมันมีหลายประเภทมากครับสมัยก่อนเราจะรู้จักน้ำตาลโมลาสใช่ไหมครับจำได้นะมีน้ำตาลโมลาส แล้วก็ตอนหลังมาก็เป็นน้ำตาลทางด่วน ตอนหลังมีซูคราแอลกอฮอล์ตอนหลังก็เป็นเซอร์บิทอลนะครับซึ่งพวกนี้มันเป็นกลุ่มน้ำตาลเหมือนกันแต่ละประเภทมันก็จะมีเขาเรียกไง detail มีรายละเอียดต่างกันนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับการใช้น้ำตาลทางด่วนไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยถ้าถามผมนะผมเป็นคนขายน้ำตาลทางด่วนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการทำน้ำตาลทางด่วนเนี่ย มันพัฒนาไปมากนะครับ น้ำตาลทางด่วนที่กินเร็วพ่นแล้วพืชดูดนำไปใช้ได้เร็วก็มีเยอะแยะนะครับน้ำตาลทางด่วนเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เหมือนชื่อครับคือทางด่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะแนะนำเวลาใช้น้ำตาลทางด่วนคือจะใช้ในสภาวะที่ต้องการพลังงานให้พืชเยอะๆเช่นทุเรียนช่วงฟื้นต้นอย่างเงี้ยน่าใช้ หรือพวกไม้ผลนะครับที่ตัดลูกเสร็จแล้วเนี่ย เอามาใช้ช่วงฟื้นต้นเนี่ยจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วครับเพราะว่ามันทำให้พลังงานในต้นเนี่ยมันมีได้เร็วอย่างนาข้าวอย่างเงี้ยนาข้าวช่วงที่กินนาข้าวแม้กระทั่งช่วงรับรวงรับท้องเนี่ยถ้าใส่ได้ก็ดีสามารถนำไปใช้ได้เช่นเดียวกันหรือ ใช้เพิ่มความหวานให้กับผลไม้พวกนี้ก็ใส่ แล้วก็อันนี้บอกความลับนิดนึงนะครับ น้ำตาลทางด่วนเนี่ย ไม่ต้องกลัวครับเพราะคุณหนีไม่พ้นหรอกครับเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเขาจะ formulate หรือดีดน้ำตาลทางด่วนใส่เข้าไปด้วยในกลุ่มธาตุอาหารรองเสริม เหตุผลคือไม่มีอะไรครับมันทำให้การทำงานและการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยรวดเร็วเพื่อสามารถนำไปใช้แล้วเวลาไปขายเนี่ยฉีดมันจะโชว์นะครับเช่นแม็กบวกซิงค์บวกน้ำตาลทางด่วน เอาไปพ่นเนี่ยเขียวเร็วกว่าแม็กซิงค์ธรรมดาที่ไม่บวกน้ำตาลทางด่วน อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของเชื้อรา คนบอกว่าใช้น้ำตาลทางด่วนจะมีเชื้อราใช่ไหมครับผมจะบอกทุกคนเสมอว่า ก็จะย้อนถามว่าแล้วเวลาพี่พ่นยาครับพี่พ่นเฉพาะทางด่วนอย่างเดียวเหรอ พี่ไม่พ่นยาเชื้อราด้วยใช่ไหมครับไม่พ่นยาแมลงด้วยเหรอเพราะเรารู้พฤติกรรมของการใช้ปุ๋ยยาการพ่นยาของเกษตรกรเนี่ยเวลาพ่นเขาจะพ่นแบบ tank mix นะครับคือพ่นหลายตัวพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพ่นเนี่ยบางคนเขาก็เอายาราเติมไปด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณในเรื่องน้ำตาลทางด่วน